สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาสิมาพาไปเก็บบักหม่อน มาเบิ่งบักหม่อนป่าพี่น้องค่อยเอิ้นบักหม่อนเนาะยายกำลังออกมา
พี่น้อง พายายมาเก็บพี่น้อง ยายเพิ่นก็อยากหมุนมาเก็บนั่นอยากมาเบิ่งนำเด้ยานี่ว่าเฮาเก็บแบบใด หมุนมาบ่ได้ดอกยายจะอยู่ทางนอกพุ่นน่ะ เนี่ยพี่น้องแดดออกมามันกำลังสุก น้ำ น้ำปักเด้อพี่น้องเด้อ ได้เต็มกล่องหนึ่งแล้วพี่น้องสิเก็บเอาสองกล่อง เก็บเอาสองกล่อง มันแดดพี่น้องเอ้ย แดดร้ายค่อยกะฮ้อนเนาะ อืม Komm her.
Ja. Ah!
So, guck mal an der Seite. Das die Samen da vorne.
Hier hast du gepflückt, ja.
Ja.
Wieder hinten rein.
So, hast du?
Ja.
Ja, da kannst du unter. Aber erste Mal im Leben, wa? Da oben, das ist ganz oben, ganze Menge nach oben.
Ja, da komme ich aber nicht dran.
Da kannst du nicht rein.
Und da ja.
Ja.
Musst du so eine, so einen Greifer mitnehmen. Puh.
Ich habe heute gegessen
Und?
mit Sahne.
Ah, mit Sahne. Was ist mit Sahne? Gebraten.
Nein, hier. Und dann ganz viel Sahne drauf.
Ah.
Aber das Essen war lecker, was du mir gekocht hast.
Gemüse.
Gemüse.
Ich habe Zucchini gebraten mit Eier.
Ja, und ach,
Mit Zucker, mit Chili. Chili, viel Soße. Scharf. Guck mal.
scharf.
Hast du schön gesammelt, ja?
Oh, habe ich schön gesammelt.
Du isst mit die, die, du isst mit Sahne.
Ich esse mit Sahne.
Okay, gut. Dann ich werde essen andere.
Aber jetzt hast du mir so viel gegeben.
Bambus, ja? Du suche Bambus, ja? Gib nicht mehr Bambus. Ist schon zu spät. Nächstes Jahr.
Nächstes Jahr wieder.
Ja, nächstes Jahr können wir Bambus sammeln. ยายเห็นดอกไม้ยายก็อยากได้ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้งามๆมาสั่นใกล้แนนบ่แดดจอดไปสุดทางยาลดความอ้วนแบบประหยัด เพิ่มพริกเพิ่มน้ำปลา น้ำปลาแดก ผงชูรส ผงนัวเข้าไปพี่น้อง สดบาดเนี่ย กินหมดนี่บ่ถ่ายก็แสดงว่าบ่ปกติแล้ว
ไอ้สีดาสิไปเก็บต่อพี่น้องมาเบิ่งไอ้สีดาเก็บ เก็บ เก็บมาอีกเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเก็บพี่น้องให้เพิ่นไปเก็บ
Ersten. Ah, hier. Oh, hier, hier, hier. Komm mal rein. Hier.
Ja.
Schau mal. Da. Wow.
Nimmst du das? Guck mal oben, ganz voll.
Mhm.
Ich besser nehme mal Schere mit, ja.
Wieso?
Das schneiden weg die hier.
Aua.
Die Ecke, ja.
Die Triebe. Vorsicht, nicht runterfallen. Hm.
ดำหลายๆสุกหลายๆแขนยาวๆยื้อเข้าไปข้างในพุ่นนะ Weil du hast lange Arme, oder?
Mhm.
Ja, dann.
Dann nehme ich die ja hier. Hier unten kommt sie ja dran, dann muss ich ja nicht mal da oben weitermachen.
Und viel, ne?
Geht. Fängt an. Langsam. Noch nicht so viele. Meistens noch nicht reif.
หมักทัน พุ่น หมักทัน อิซักเอาหมักทัน ไว้สนิชหมักทัน
อันนี้บัก บักอันแอปเปิลน้อยเด้อพี่น้อง บักแอปเปิลน้อยข่อยซื้อต้นมันมาปลูกเอา มาปลูกไว้สวนสามสี่ต้นเบิ่งแหน่พี่น้อง บักแอปเปิลน้อยต้นน้อยๆก็ดกดกมันบ่ทันสุกพี่น้อง พุ่นละประมาณ ประมาณเดือนหน้าพุ่นละมันสิสุก บักแอปเปิลน้อยถ้ามันสุกนี่ก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยเอามาตำใส่กะปู บ่ตำกะ เฮ็ดอันน้ำจิ้มโลด ส่วนมากข้อยสิตำพี่น้อง ตำบักแอปเปิลน้อยใส่กะปู ใส่กะปูดอง ใส่กะปูน้อยซดบาดน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เว้ามากะ เดี๋ยวสิไปกินอันอันซั่วบักหม่อนพี่น้อง ปรุงเครื่องไว้แล้วยังบ่ทันได้กินน้ำลายแตกล่ะ คลิปนี้ก็พออันคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า คลิปหน้าก็สิพายายไปหาหยังล่ะ ยายก็อยากออกมาเลาะอากาศดี เบิ่งแหน่พี่น้องบักแอปเปิลน้อยข่อย ต้นน้อยๆดกดก พ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า